ว่ากันว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ที่ที่กลัวจะโดนจับมากที่สุดกลายเป็นที่ที่ให้เงินเยอะเหมือนกันนะเกือบ500นะ
แล้วกล้าไปนะสุดท้ายก็โดนจับนั่นแหละ
ไปกระตุกหนวดเสือกันหน่อยเราไปกันที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวหัวหินแน่นอนประจวบคีรีขันธ์มาและรถมาแล้ว รถยนต์สีดำคันนี้ขับเข้าไปจอดหลังจากนั้น เปิดประตูออกมาแล้วแน่ ครองจีวรมาเรียบร้อยอีรอบนี้เป็นเราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นพระ
มาอย่างเงี้ยก็พระแน่นอนแหละ
หรือว่าจะมาแจ้งความ มีใครยักยอกเงินวัดไหมโดนขโมยตู้บริจาคไหมบอกไม่
นั่น
อาตมามาเรี่ยไร ถือซองผ้าป่าบวกหนังสือรับรองของสำนักสงฆ์ในอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเรี่ยไรเงินคุณตำรวจหน่อยจะเอาไปสมทบทุนสร้างห้องน้ำและชำระค่าไฟฟ้าของทางสำนักสงฆ์ตำรวจก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเอาซองไปจบเอาซองไปจบกันโยม
ก็มีหนังสือรับรองด้วยมันดูเนียนอยู่นะ
430 บาทตำรวจโรงพักนี้
ค่ะ
จะว่าเยอะก็เยอะจะว่าน้อยก็น้อย เยอะหรือน้อย
ก็ดิฉันว่าเยอะอยู่นะ
ผ่านไปไม่ถึง10 นาที ผู้ชายคนนี้ที่ครองจีวรก็กลับขึ้นรถคันเดิมรถก็ออกจากโรงพักไป
แม้ว่าเงินจำนวนนี้คุณผู้ชมคะไม่มากไม่น้อยนะแต่ว่าตำรวจเขามีการเช็คไปที่สำนักสงฆ์ที่มีการอ้างชื่อนี่แหละปรากฏว่าอ้าวทางนู้นแจ้งมาว่าไม่มีการให้พระหรือว่าคนของทางสำนักสงฆ์ออกเรี่ยไรเงินนะ
ในขณะเดียวกันมีวอแจ้งเข้ามาบอก
อึ้งเลย แจ้งว่ามีพระเดินเรี่ยไรเงินอยู่ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่หัวหินนี่แหละก็รีบตรวจสอบปรากฏว่าเอ้า เป็นบุคคลคนเดียวกันเลยไปขอเรี่ยไรเงินที่โรงพักเลยคนนี้แหละ
คนเดียวกันเลยเนี่ยนะที่ไปอยู่หน้าโรงเรียนน่ะ
คนเดียวกันเลยอยู่ที่หน้าโรงเรียน ใช่
ก็คุมตัวมาสอบสวนกันหน่อย
บอกว่าไม่ได้เป็นพระสรุปแล้วไม่ได้เป็นพระนะแต่ว่าเอาจีวรอังสะสบงมาห่มให้เหมือนกับพระจะได้ดูเนียนๆคุณผู้ชมคะง่ายต่อการเรี่ยไรเงินนะวิธีการนี้เนี่ยได้เงินมาแล้วเป็นจำนวนมากเพราะว่าหลายคนเห็นเป็นพระก็เลยให้ไป
เพราะปกติเราก็จะเจอแบบสมมติตัวแทนมูลนิธิก็อาจจะไม่ได้เชื่อสนิทใจถูกไหมแต่พอนี่ครองจีวรมาก็ต้องพระโหโกนหัวมาขนาดนี้คิ้วไม่มี
ทำบุญไป
สรุป
ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีค่ะ
คนปลอมเป็นพระอ้าว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ